สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับฟังคำแบ่งปันในวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องจะได้รับข้อคิดแล้วก็คำหนุนใจจากพระวจนะของพระเจ้า วันนี้เราจะดูกันในหัวข้อมีสหายเลิศคือพระเยซูครับ พี่น้องครับไม่มีอะไรเลยในชีวิตของเราที่จะสำคัญยิ่งไปกว่าการพัฒนามิตรภาพกับพระเจ้า เพราะนี่คือความสัมพันธ์ที่จะคงอยู่ตลอดไป วันนี้เรากำลังพลาดสิ่งสำคัญที่สุดนี้หรือไม่นะครับ นี่เป็นคำถามที่ผมได้ถามตัวเองนะครับ แล้วก็เชื่ออย่างยิ่งว่าผ่านการที่เรามาดูพระวจนะพระเจ้าผ่านคำแบ่งปันง่ายๆนี้ร่วมกันเนี่ย ก็จะทำให้เราได้ข้อคิดบางอย่างกลับมาระลึกถึงการมีความสัมพันธ์กับพระเจ้านะครับ และถ้าพี่น้องบางท่านที่เข้ามาฟังอยู่และท่านยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้า ผมอยากหนุนน้ำใจว่าการได้มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า การได้รู้จักพระเจ้าเนี่ยเป็นพระพรเป็นพรอันยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตของเรา ผมเชื่อว่าทั้งตัวผมเองและพี่น้องคริสเตียนทั่วโลกนี้นะครับ สามารถยืนยันได้เลยนะครับ อยากให้ท่านลองฟังดู แล้วก็ให้ท่านได้รับพระพรจากพระเจ้านะครับ เอเมนนะครับ ผมอยากจะเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนว่าการที่เราพูดถึงการมีความสัมพันธ์หรือการมีพระเยซูเป็นสหายเลิศเนี่ยพี่น้อง ถ้าเราไปดูที่แรกเริ่มนะครับ เมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์มานะครับ พระเจ้าสร้างให้เราอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าดำเนินชีวิตกับพระองค์ มีความสัมพันธ์แนบแน่นกับพระเจ้า ที่นั่นก็คือสวนเอเดนนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีพิธีการระเบียบแบบแผนหรือหรือเรื่องทางศาสนาใดๆนะครับ มาเป็น ตัวคั่นกลางระหว่างเรากับพระเจ้านะครับ แต่ว่าเมื่อมนุษย์เลือกที่จะทำบาปนะครับ มนุษย์ก็ได้ถูกเหมือนกับมีกำแพงกั้นระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า เพราะพระเจ้าบริสุทธิ์นะครับ มนุษย์กับพระเจ้าจึงความสัมพันธ์ขาดจากกัน พระคัมภีร์ใช้คำง่ายๆว่าเป็นเหมือนศัตรูกันนะครับ พี่น้อง เพราะว่าความบาปเกิดขึ้นนะครับ พระเจ้าทรงบริสุทธิ์ พระคัมภีร์บอกว่ามนุษย์ทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า นั่นเป็นเหตุว่าแรกเริ่มพระเจ้าสร้างมนุษย์มามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า แต่ว่าเมื่อมนุษย์ล้มลงในความบาปนะครับ ด้วยการตัดสินใจเลือกของเราเองทำให้เราขาดความสัมพันธ์จากพระเจ้า เราจึงไปสู่การต้องรับผลร้ายต่างๆ ไปสู่ความตายนะครับ แต่ว่าเรื่องเราไม่ได้จบเท่านั้นนะครับ ข่าวดีก็คือพระเจ้าทรงแสวงหาเรา และไม่ว่าวันนี้เราจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับ พระเจ้าเลือกเรา พระเจ้าเรียกเรา พระเจ้าแสวงหาเรา เพื่อจะกลับมามีความสัมพันธ์กับพระองค์อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เป็นข่าวดีมากๆ วันนี้ผมจึงอยากจะพูดเรื่องนี้เพื่อจะย้ำให้เรามั่นใจให้เรา ให้เราเชื่อและให้เราดำเนินชีวิตในการมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า เราจะมาในส่วนแรกนะครับ พี่น้องก็คือเรื่องว่าเราเนี่ยในฐานะมนุษย์คนบาปเราต่างอ่อนแอเราไม่น่ารักเราไม่สมบูรณ์ ถ้าให้ผมเลือกคบเพื่อนสักคนหนึ่งได้นะครับ ถ้าผมรู้จักผมเองทุกอย่างเนี่ยผมอาจจะไม่อยากคบตัวเองเป็นเพื่อนเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นตัวอย่างนะพี่น้อง แต่ว่าพระเจ้าเนี่ยรู้จักเราหมดนะครับ รู้ว่าเราอ่อนแอ รู้ว่าเราน่ารักไม่น่ารักอย่างไร แต่พระเจ้า เริ่มเข้ามามีความสัมพันธ์กับเราในส่วนแรกเราจะดูว่าเราในฐานะคนบาปเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ในฐานะสหายของพระเยซูได้อย่างไรและในส่วนที่สองนะครับเราจะมาดูกันว่าแล้วการตอบสนองของเราในฐานะสหายของพระเยซูเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ตรงนี้อาจจะมีหลากหลายนะพี่น้องสามารถแบ่งปันได้นะว่าพี่น้องดำเนินกับพระเยซูในฐานะ พระเจ้าผู้เป็นพระสหายของเราอย่างไรบ้างซึ่งเดี๋ยวผมจะได้แบ่งปัน สองสาม ประการแต่ว่าเดี๋ยวพี่น้องสามารถแชร์มาได้นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาตรงนี้นะครับพี่น้องผมอยากจะเริ่มต้นพูดถึงบทเพลงที่ชื่อว่ามีสหายเลิศคือพระเยซูคำนี้เป็นบทเพลงนะครับซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเคยได้ยินหรือได้ฟังนะครับก็อาจจะเป็นเพลงโปรดของบางคนด้วยนะครับชื่อเพลงภาษาอังกฤษมาจากเพลงว่า What a Friend We Have in Jesus ผมอยากจะร้องเพลงนี้ให้พี่น้องฟังสักนิดหนึ่งนะครับ
มีสหายเลิศคือพระเย ซู ผู้ได้แบกบาปทุกข์ของเรา มีอะไรรบกวนให้โศก เศร้า จง รีบเร่งนำมาเข้าเฝ้า
เอเมนครับพี่น้องนั่นก็เป็นบทเพลงมีสหายเลิศคือพระเยซูนะครับก็ผมร้องสั้นๆนะครับเราสามารถไปเปิดฟังใน YouTube ได้นะครับร้องเพื่อจะแนะนำให้พี่น้องได้รู้จักเพลงเฉยๆนะครับก็เป็นบทเพลงที่ผมชอบมากเลยนะครับร้องแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจเพลงนี้นะครับพี่น้องมีที่มานะครับมาจากชายคนหนึ่งนะครับที่เขาชื่อว่าโจเซฟสควายเวนนะครับผมจะเรียกเขาสั้นๆว่าคุณสควายเวนละกันนะครับเขาเกิดในช่วงปีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าถึงหนึ่งแปดแปดหกนะครับ ช่วงเวลาของคุณสควายเอนเนี่ยเขาไม่ง่ายเลยนะครับมันมีช่วงหนึ่งที่เขาเนี่ยก็ได้พบกับหญิงที่เขารักและเขาก็กำลังจะแต่งงานกัน ก็มั่นหมายกันเรียบร้อยแล้วครับและในคืนก่อนวันแต่งงานเนี่ยหญิงคู่หมั้นของเขานะครับก็นั่งรถม้าขึ้นไปบนสะพานนะครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุทำให้ผู้หญิงที่เป็นคู่หมั้นเขาเนี่ยตกจากรถม้าแล้วก็ตกลงไปในตกสะพานแล้วก็ตกไปในแม่น้ำแล้วก็เสียชีวิตจากการจมน้ำตายนะครับพี่น้องเรื่องนี้กระทบต่อจิตใจของสควายเอนมากๆนะครับทำให้เขาก็ได้ ย้ายไปอยู่ที่แคนาดานะครับและขณะที่เขาอะไปอยู่แคนาดาเพื่อจะลืมความโศกเศร้าเขาก็ได้รับจดหมายส่งมาอีกว่าคุณแม่ของเขาเนี่ยที่เขารักมากๆเนี่ยก็ป่วยหนักนะครับทำให้เขาก็โอ้โหจิตใจ กระสับกระส่ายมากเลยครับก็เขียนแต่ว่าท่ามกลางวิกฤตอย่างนั้นนะพี่น้องท่ามกลางปัญหาเขาไม่ได้มองว่าพระเจ้าอยู่ไกลหลายครั้งท่ามกลางปัญหามันหลอกเราว่าพระเจ้าอยู่ไกลเหลือเกินพระเจ้าไม่สนใจเราหรอกแต่สควายเอนนะครับท่ามกลางปัญหาที่เขาเจอเขากลับพบว่าพระเยซูรักเขาพระเยซูเป็นพระสหายเลิศของเขาเขาเขียนจดหมายกลับไป หนุนใจปลอบประโลมคุณแม่เขาครับในจดหมายนั้นน่ะเนื้อความก็คือเนื้อเพลงที่เราได้ร้องไปเมื่อผู้นำนมัสการนะที่ชื่อว่า ดี แอล Moody ได้พบกับเนื้อความนี้นะครับก็ได้เอาไปใส่ทำนองจึงเกิดเป็นบทเพลงที่ไพเราะลึกซึ้งและเป็นบทเพลงที่คนทั่วโลกใช้เพลงนี้ในการร้องทูลต่อพระเจ้าในการนมัสการพระเจ้านะครับก็คือเพลงมีสหายเลิศคือพระเยซูพี่น้องครับที่เป็นข้อคิดบางอย่างนะครับท่ามกลางปัญหาซึ่งเราทุกคนก็ต่างเจอปัญหาใช่ไหมครับหลายครั้งมันก็หลอกเราว่าพระเจ้าอยู่ห่างไกลเหลือเกินพระเจ้าที่แสนดี ไม่ได้อยู่กับเราแน่นอนเลยพี่น้องแต่วันนี้นะครับอยากหนุนใจว่าท่ามกลางปัญหานี่แหละที่จะยิ่งทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราพระเจ้าทรงเป็นพระผู้ช่วยเราพระเจ้าทรงรักเรามากเพียงใดนะครับผมอยากจะเริ่มต้นในส่วนแรกนะครับกับ มุมมองความคิดที่ว่าที่พระคัมภีร์ได้เปิดเผยให้เราเห็นว่า เราในฐานะคนที่ไม่สมบูรณ์ในฐานะคนที่ไม่น่ารักเนี่ยจะเป็นสหายกับพระเยซูได้อย่างไรจะมีพระเยซูเป็นสหายเลิศได้อย่างไรนะพี่น้องตรงนี้มีเพียงเรื่องเดียวเลยครับที่เราจะสามารถเป็นสหายกับพระเจ้าได้นะครับก็คือพึ่งพาสิ่งที่พระเยซูทำเพื่อเราแล้วบนไม้กางเขนนะครับพี่น้อง นี่ไม่ใช่เรื่องของการกระทำของเราแต่ว่าเราต้องพึ่งพาสิ่งที่พระเยซูทำเพื่อเรามีพระคัมภีร์ข้อหนึ่งครับอยู่ในพระธรรม โรมนะครับบทที่ห้าข้อที่สิบผมอยากจะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับบอกว่าเพราะว่าถ้าขณะที่เรายังเป็นศัตรูต่อพระเจ้าเราได้กลับคืนดีกับพระองค์โดยที่พระบุตรของพระองค์สิ้นพระชนยิ่งกว่านั้นอีกเมื่อกลับคืนดีแล้ว เราก็จะรอดโดยพระชนชีพของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องจากพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อที่สิบพี่น้องเราเห็นอะไรครับเราเห็นว่า ขณะที่เรายังเป็นศัตรูกับพระเจ้านั้น พี่น้องครับเราเป็นศัตรูกับพระเจ้าเพราะความบาปที่เราทำทำให้เราอยู่คนละฝ่ายกับพระเจ้าพระเจ้าผู้บริสุทธิ์เราเป็นมนุษย์คนบาปเราเหมือนเป็นศัตรูกับพระเจ้าแต่ขณะที่เรายังเป็นศัตรูกับพระเจ้านั้นพระเยซูมาตายไถ่บาปเราพระเยซูสำแดงความรักของพระองค์กับเราขณะที่เรายังไม่น่ารักเพื่อนำการคืนดีกลับมานะครับตรงนี้เป็นภาพที่อัศจรรย์มากนะครับพี่น้องไม่ใช่การกระทำใดๆของเราเลยนะครับแต่เป็นความรักของพระเจ้าที่เริ่มต้นการคืนดีกับเรามันเป็นภาพง่ายๆอย่างนี้นะครับสมมติว่าเราเนี่ยมีลูกชายหรือลูกสาวก็ตามแล้วเราบอกกับลูกชายลูกสาวเราที่เรารักมากๆเนี่ยแล้วเขาก็รักเรามากๆเนี่ยว่าลูกรักพ่อมีเรื่องอยากให้ลูกช่วยพ่อหน่อยได้ไหมลูกชายลูกสาวก็น่ารักนะครับบอกว่าได้ครับแล้วเราก็บอกกับลูกว่าลูกพ่อน่ะมีศัตรูอยู่คนหนึ่ง เขาเกลียดพ่อมากเลยนะแล้วเขาทำตัวไม่ดีเลยเขาสมควรได้รับโทษนะเขาสมควรได้รับความตายนะแต่พ่ออยากให้ลูกไป ตายแทนเขา พี่น้องครับ มันไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับและอันที่จริงนะครับเรื่องนี้ ถ้าเราเปรียบลูกคนนั้นเป็นเหมือนพระเยซูพระเยซูก็เต็มใจด้วยนะครับมาตายเพื่อคนที่ ไม่น่ารักมาตายเพื่อคนที่สมควรได้รับการลงโทษนะครับนั่นก็คือเราทั้งหลายเพื่อนำเรากลับคืนดีกับพระเจ้านะครับพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าไม่ว่าเราจะรู้เรื่องอะไรในวันนี้เกี่ยวกับพระเจ้านะครับอย่าให้เราลืมเรื่องนี้ว่าพระเจ้ารักเรามากขนาดไหนนะครับพี่น้อง เอเมน เราได้เห็นภาพเมื่อพระเยซูมาตายไถ่บาปเราบนไม้กางเขนนะครับหลายๆท่านก็จะจะรู้ดีผมอยากให้เห็นภาพนิดนึงเมื่อพระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขนภาพที่เกิดขึ้นในพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อห้าสิบเอ็ดคืออะไรครับก็คือและนี่แน่ ม่านในพระวิหารก็ฉีกขาดออกเป็นสองท่อนตั้งแต่บนตลอดล่างแผ่นดินก็ไหวและศิลาก็แตกออกเมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์นะครับเราเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะครับเป็นสัญลักษณ์ก็คือม่านในพระวิหารก็ฉีกออกตลอดบนถึงล่างนะครับม่านในพระวิหารเนี่ยเป็นเหมือน เขตแดนบางอย่างนะครับที่เป็นสิ่งที่เตือนใจแล้วว่ามนุษย์เนี่ยไม่บริสุทธิ์พระเจ้าบริสุทธิ์มนุษย์เป็นคนบาปมีมลทินเราไม่สามารถถ้าเราไม่ได้รับการชำระไม่ได้เป็นคนที่พระเจ้าตั้งไว้เนี่ยไม่สามารถ เดินผ่านม่านวิหารเข้าไปในที่ประทับของพระเจ้าในพระคัมภีร์เดิมเป็นสัญลักษณ์เพื่อจะบอกให้เราเห็นภาพที่เล็งถึงว่าพระเยซูเนี่ยจะมาฉีกม่านในพระวิหารนี้พี่น้องครับและไม่ว่าวันนี้เราอาจจะน่ารักหรือไม่ก็ตามพระเยซูทำสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วครับก็คือม่านในพระวิหารก็ขาดออกเราสามารถมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้แล้วพี่น้อง พระเยซูเป็นพระสหายที่ประเสริฐสำหรับเรานะครับในยอห์นบทที่สิบห้าข้อสิบสามถึงสิบห้าก็ทำให้เราเห็นบางอย่างยอห์นบทที่ห้าข้อสิบสามถึงสิบห้าผมจะอ่านให้พี่น้องฟังนะบอกว่าไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่านี้คือการสละชีวิตเพื่อมิตรสหายของตนพระเยซูเป็นพระสหายเลิศพระเยซูสละชีวิตเพื่อมิตรสหายของพระองค์ก็คือเราทั้งหลายนะครับในข้อสิบห้าได้บอกว่า เราจะไม่เรียกท่านว่าบ่าวอีกเพราะบ่าวไม่ทราบว่านายทำอะไรแต่เราเรียกท่านว่ามิตรสหายเพราะว่าทุกสิ่งที่เราได้ยินจากพระบิดาเราสำแดงแก่พวกท่าน เราจะไม่ถูกเรียกว่าบ่าวอีกต่อไปครับแต่เราจะเป็นสหายของพระเจ้าแน่นอนครับพี่น้องในมุมนึงเนี่ยเรากับพระเจ้าก็คือพระเจ้ายิ่งใหญ่สูงสุดแล้วเราเป็นเหมือนผงธุลีแต่ว่านั่นนั่นก็เป็นปฏิสัมพันธ์หนึ่งเป็นความสัมพันธ์หนึ่งแต่อีกความสัมพันธ์ในฐานะสหายเนี่ยผมค้นพบว่าสหายหรือว่าเพื่อนเนี่ยจะเราจะเป็นตัวของตัวเองใช่บางครั้งอยู่กับพ่อแม่แล้วอาจจะ เอ่อทำตัวเจียมเจียมหน่อยอยู่กับเพื่อนแล้วก็โอ้เป็นตัวเองได้เลยพระเจ้าอยากให้เราเป็นตัวเองกับพระเจ้าอยากให้เราไว้วางใจพระเจ้าเดินกับพระเจ้าแบบใกล้ชิดสนิทสนมนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนแรกผมหยิบขึ้นมาเป็นภาพให้เราเห็นง่ายๆนะครับว่าวันนี้เราเป็นสหายของพระเจ้าได้บางคนอาจจะรู้สึกว่าคำว่าเป็นสหายกับพระเจ้ามันห่างไกลเหลือเกินแต่วันนี้อยากจะบอกว่าเราไม่ต้องพยายามใดๆครับให้เรากลับมาพึ่งพาสิ่งที่พระเยซูทำเพื่อเราไม่ว่าเราอาจจะเผลอผิดพลาดไปในบางครั้งหรือเราลืมเรื่องนี้เราไม่มั่นใจว่าเอ้ยคนอย่างเราเนี่ยจะเป็นสหายของพระเจ้าได้เหรออยู่ห่างไกลเหลือเกินขอเป็นเหมือนกับเออคนที่อยู่ไกลๆแล้วนับถือพระเจ้าผู้อยู่ ไกลๆก็พอแต่ว่าไม่ไม่สามารถมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าแบบไกลๆได้วันนี้นะครับพระเจ้ามาตายเพื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นก็เพื่อ เราจะเป็นสหายของพระองค์เราจะมีพระองค์เป็นสหายเลิศในชีวิตจะดำเนินชีวิตกับพระองค์แบบใกล้ชิดเปิดเผยตัวตนเนื้อแท้กับพระเจ้าใกล้ชิดพระองค์ได้นะครับ ข้อแนะนำนะครับง่ายๆอย่างที่หลายท่านที่เป็นคริสเตียนก็รู้กันดีแต่สำหรับคนที่อาจจะยังไม่ได้รู้จักพระเจ้านะครับเราสามารถรับสิ่งที่พระเยซูทำเพื่อเราพึ่งพาสิ่งที่พระเยซูทำเพื่อผมและเพื่อท่านบนไม้กางเขนแล้วเนี่ยก็คือสารภาพความเชื่อเมื่อท่านเชื่อในสิ่งนี้ให้ท่านสารภาพด้วยปากรับด้วยใจนะครับและเมื่อเราที่ได้รับการไถ่นี้มาแล้วเรามีความเชื่อแล้วให้เราเห็นคุณค่าเอเมนไหมครับให้เราเห็นคุณค่ายึดความรอดยึดการไถ่ของไม้กางเขนผ่านทางพระเยซูยึดความเชื่อในพระเจ้าไว้ให้มั่นนะครับแล้วก็ดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าสามอย่างนะครับพี่น้องให้เราสารภาพความเชื่อในใจของเราต่อหน้าพระเจ้าต่อหน้าพี่น้องของเรานะครับแล้วก็ให้เราเห็นคุณค่าดำเนินชีวิตอย่างเห็นคุณค่าความรอดยึดมั่นไว้อย่างมั่นคงในชีวิตของเราแล้วก็ดำเนินติดตามพระเจ้านะครับพี่น้องสิ่งนี้จะทำให้รักษาหรือว่าให้สิ่งที่พระเยซูทำในชีวิตเราไม่สูญเปล่านะครับพี่น้องนี่คือประการแรกนะครับที่อยากจะดูร่วมกันในภาพรวมว่าเราเนี่ยจะเป็นสหายของพระเจ้าได้อย่างไรนะครับก็คือพึ่งพาสิ่งที่พระเยซูทำเพื่อเราบนไม้กางเขน ในส่วนที่สองนะพี่น้องผมอยากจะนำเสนอบางอย่างที่เราในฐานะสหายของพระเจ้าที่พระเจ้าไถ่เราเพื่อเราจะเป็นสหายของพระองค์เนี่ยเราจะดำเนินชีวิตในฐานะสหายของพระเจ้าได้อย่างไรบางคนอาจจะมีภาพนี้โอ้โหเห็นเยอะมากเลยว่าเราจะดำเนินชีวิตในฐานะสหายของพระเจ้าได้อย่างไรแต่บางท่านอาจจะไม่มีนะครับผมก็อยากจะแชร์บางอย่างและถ้าพี่น้องมีวิธีมากกว่านี้นะครับหรือว่ามีประสบการณ์อะไรก็มาแชร์กันในคอมเมนต์ได้นะครับเราจะได้พูดคุยกันสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำหรือว่านำมาแบ่งปันพี่น้องนะครับอย่างแรกเนี่ยในการดำเนินชีวิตอย่างสหายของพระเจ้าอย่างการมีพระเยซูเป็นสหายเลิศในชีวิตแล้วคืออะไรนะครับอย่างแรกก็คือใช้เวลากับพระเจ้าเสมอ ดูเรียบง่ายมากเลยนะครับชีวิตกับพระเจ้าเนี่ยพี่น้องเมื่อมันมีความสัมพันธ์แล้วมันเรียบง่ายอย่างเงี้ยแหละครับมันไม่ต้องผ่านพิธีการไม่ต้องผ่านแบบแผนใดๆมันเป็นชีวิตเรากับพระเจ้าพี่น้องครับสิ่งแรกที่อยากจะหนุนใจให้เราตอบสนองในฐานะ การเป็นสหายของพระเจ้าเนี่ย ก็คือ เข้าหาพระองค์ใช้เวลากับพระองค์นะครับก่อนหน้านี้เราอยู่ในโลกนี้เราเป็นศัตรูกับพระเจ้าใช่ไหมครับความสนใจของเราสิ่งที่เราใช้เวลาด้วยอาจจะเป็นความบันเทิงเป็นเรื่องต่างๆในโลกนี้ไม่มีพระเจ้าเลยแต่เมื่อวันนี้เรารู้จักพระเจ้าแล้วพี่น้องอยากให้เราใช้เวลากับพระเจ้าอย่างเจาะจงอย่างจงใจเสมอสิ่งที่ผมอยากยกมาเป็นแบบอย่างตรงนี้นะครับก็คือพระเยซูพระเยซูเนี่ยได้เข้าไปใช้เวลากับพระบิดาอย่าให้อย่าให้ความคิดที่ว่าพระเจ้าอยู่กับเราตลอดเวลามาแย่งเวลาเจาะจงที่เราจะใช้เวลากับพระองค์ไปผมอยากจะพูดอีกครั้งนะครับอย่าให้ความคิดที่ว่าเรามีพระเจ้าตลอดเวลาพระเจ้าอยู่กับเราในทุกช่วงเวลาพระเจ้าอยู่กับเราในทุกสิ่งที่เราทำในทุกสิ่งที่เราเป็นมาแย่งช่วงเวลาที่เราจะใช้กับพระเจ้าอย่างเจาะจงไป เรื่องนี้คืออะไรครับเราเห็นว่าพระเยซูเนี่ยก็มีพระเจ้าตลอดเวลาอยู่แล้วแต่พระองค์ก็ยังมีเวลาในการแยกตัวออกมาอธิษฐานกับพระบิดาเช่นเดียวกันครับพี่น้องเมื่อเรามีพระเยซูเป็นสหายเลิศเนี่ยนี่ไม่ใช่ความคิดที่ว่าพระเจ้าอยู่กับเราในวันอาทิตย์เฉยๆหรืออยู่กับเราแค่ในช่วงเวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์เราเฝ้าเดี่ยวเราอธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้าอยู่กับเราตลอดเวลาครับแต่ว่าเราจะพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเนี่ยให้เราจัดเวลาเจาะจงในแต่ละอาทิตย์แต่ละวันของเราด้วยดีไหมครับที่เราจะใช้เวลากับพระเจ้าเรื่องนี้สำคัญนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยพี่น้องพระเจ้าอยู่กับเราแต่เราไม่ได้จดจ่อที่พระองค์เราควรจะมีเวลามาจดจ่อที่พระเจ้าพูดคุยกับพระเจ้า ฟังเสียงของพระเจ้าผมมีโอกาสนะครับได้ใช้เวลากับพี่เลี้ยงใน สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับพี่เลี้ยงก็เห็นว่าผมเนี่ย ค่อนข้างวุ่นนะครับบางครั้งเราก็จัดการเวลาไม่ดีด้วยก็แนะนำผมว่าพี่ควรมีเวลาสบาโตกับพระเจ้านะผมก็ได้ใช้เวลาในตอบสนองนะครับคำแนะนำของพี่เลี้ยงตอบสนองสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเรานะครับก็คือจัดเวลาในการใช้เวลากับพระเจ้าผมพบว่าเฮ้ยเราได้เหมือนกับสนิทกับพระเจ้ามากขึ้นนะเรารู้จักฟังเสียงพระเจ้าเราได้เห็นสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราบางพระเจ้าก็พูดกับผมง่ายๆเลยพีทพีทอคติเรื่องนี้นะพีทพีทอ่อนแอเรื่องนี้นะได้ฟังเสียงพระเจ้าได้รู้สึกใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นนะครับก็อยากจะหนุนน้ำใจนะครับว่า ให้เราใช้เวลากับพระเจ้าอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับเป็นแน่นอนเป็นเวลาที่เราใช้ ในการทำทุกอย่างในชีวิตนั่นแหละแต่ว่ามีเวลาเจาะจงด้วยให้เรามีเวลาจัดเวลาเจาะจงกับพระเจ้าสิ่งนี้จะช่วยทำให้เราได้ใกล้ชิดและมีพระเยซูเป็นสหายที่ดำเนินไปกับเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะประการที่สองนะผมอยากจะหนุนใจพี่น้องนะก็คือเลือกให้คุณค่าในสิ่งที่พระเจ้าให้คุณค่านอกจากเราใช้เวลากับพระเจ้าสม่ำเสมอแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนเขาทำกันนะครับก็คือ ให้คุณค่าในสิ่งที่เพื่อนให้คุณค่า อย่างที่ผมบอกนะว่านี่คือสิ่งที่เพื่อนเขาทำกัน สนใจในสิ่งที่อีกฝ่ายสนใจและอาจจะไม่ชอบในสิ่งที่อีกฝ่ายไม่ชอบพี่น้องครับผมก็เคยมีเพื่อนนะครับอยู่หลากหลายนะเพื่อนบางคนก็อาจจะมีลักษณะแบบนี้บุคลิกแบบนี้ผมก็จะรู้ใช่ไหมว่าเพื่อนคนนี้ไม่ชอบอะไรเวลาขึ้นรถเพื่อนเอาเพื่อนคนนี้เป็นคนที่มีระเบียบแบบนี้โอเคเราก็จะรักษาตรงนี้อย่างดีนะครับเพื่อนคนนี้ไม่ชอบให้พูดแบบนี้เราก็จะดำเนินชีวิตกับเขาเพราะอะไรครับเรารู้ว่าเพื่อนเราแคร์เรื่องนั้นเรื่องนี้เรามีความแตกต่างกันในฐานะคนเนี่ยเรายังต้องรู้เลยเวลาจะคุยกับคนนั้นคนนี้โอเคจะปฏิสัมพันธ์กันแบบไหนแน่นอนครับพี่น้องกับพระเจ้าเช่นเดียวกันนะครับในแต่ว่ากับพระเจ้าเนี่ยแตกต่างกับเพื่อนกับเพื่อนก็คือเราอาจจะเวลานี้อยู่กับเขาเราปรับตัวบางอย่างให้เข้ากับเขาได้ แต่ว่ากับพระเจ้าเราอยู่กับพระองค์ตลอดเวลานะครับขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องเราจะเลือกในสิ่งที่พระเจ้าเลือกและเราจะไม่เลือกในสิ่งที่พระเจ้าไม่เลือกสิ่งนี้จะทำให้เรายิ่งเป็นสหายที่ใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้นผมอยากยกตัวอย่างนะครับจากอาจารย์เปาโลและ กษัตริย์ดาวิดนะครับอาจารย์เปาโลได้พูดในสองโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่สองบอกว่า เพราะว่าข้าพเจ้าหวงแหนพวกท่านอย่างที่พระเจ้าหวงแหน อาจารย์เปาโลบอกว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยดูแลพี่น้องหวงแหนพี่น้องเพราะอะไรครับเพราะพระเจ้าพระสหายของอาจารย์เนี่ยหวงแหนพี่น้องครับวันนี้เราควรมีหัวใจเช่นนี้ครับหวงแหนในสิ่งที่พระเจ้าหวงแหนและอีกอย่างหนึ่งครับที่เราดูในสดุดีบทที่หกสิบเก้าข้อเก้าเนี่ยบอกว่าความร้อนใจเรื่องพระนิเวศของพระองค์เผาผลาญข้าพระองค์และคำเยาะเย้ยของผู้ที่เยาะเย้ยพระองค์ตกแก่ข้าพระองค์ กษัตริย์ดาวิดบอกว่าเอาใจพระเจ้ามาใส่ใจเขาบอกว่าการเย้ยหยันหรือการเยาะเย้ยเมื่อคนเยาะเย้ยเย้ยหยันพระเจ้ามันตกที่เขาด้วยเพราะเขา <coughs> ดำเนินชีวิตอย่างเป็นสหายของพระเจ้าวันนี้นะครับอะไรที่พระเจ้าชอบเราเห็นสหายของพระองค์เราจะให้คุณค่าชอบสิ่งนั้นด้วยสิ่งนี้จะพัฒนาความสัมพันธ์นะครับพี่น้องผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนนะครับเรื่องอะไรที่พระเจ้าชอบบ้างครับเช่น โลกนี้นะครับอาจจะบอกว่าโอ้เราเจ็บจังฝังใจใช่ไหมเวลามีคนทำไม่ดีกับเราแต่พระเยซูวิถีแบบพระเจ้าคือให้อภัยเราจะให้คุณค่าในการดำเนินชีวิตแบบนี้นะครับหรือว่าเรื่องของการเกลียดชังความบาปการมีชีวิตที่บริสุทธิ์นะครับเราก็จะดำเนินแบบพระเจ้านะครับการเมื่อเราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเราจะให้คุณค่าสิ่งที่ให้คุณค่าก็คือการประกาศนะครับการทำตามพระทัยพระเจ้าการมีชีวิตสามัคคีธรรมคนในโลกนี้อาจจะบอกว่าโอ้อยู่คนเดียวสบายดีไม่ต้องไปยุ่งกับใครแต่เมื่อพระเจ้าให้คุณค่าการสามัคคีธรรมเราก็จะให้คุณค่าการสามัคคีธรรมนะครับนั่นคือข้อที่สองนะครับให้คุณค่าในสิ่งที่พระเจ้าให้คุณค่าเกลียดในสิ่งที่พระเจ้าเกลียดและข้อที่สามนะครับพี่น้องสุดท้าย อยากจะหนุนน้ำใจว่าการที่เราจะพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าเนี่ยก็คือเชื่อพระเจ้าด้วยความวางใจ พี่น้องครับ เพื่อนนะครับเขาจะวางใจเพื่อนของเขาถ้าผมมีเพื่อนคนหนึ่งผมยกตัวอย่างพยายามยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนะครับแล้วเพื่อนบอกผมว่าพีทแบบนั้นดีแบบนี้ดีเราไม่เคยเชื่อฟังเพื่อนเลยเราต้องคิดแล้วว่าเออเราเป็นเพื่อนกันแบบไหนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้อง ทุกครั้งที่เราได้วางใจพระเจ้าวางใจในพระปัญญาพระเจ้าแม้เราอาจจะไม่เข้าใจนะครับสิ่งนี้กำลังทำให้ มิตรภาพของเรากับพระเจ้าเนี่ยลึกซึ้งยิ่งขึ้น พระคัมภีร์บอกในพระธรรมยอห์นนะครับบอกว่าถ้าพวกท่านประพฤติตามสิ่งที่เราสั่ง ในยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่สิบสี่นะครับบอกว่าถ้าพวกท่านประพฤติตามสิ่งที่เราสั่ง ท่านก็จะเป็นมิตรสหายของเรา นี่เป็นภาพที่ชัดเจนครับพระเยซูทำให้เราเห็นว่าการเชื่อฟังพระเจ้าทำตามในสิ่งที่พระเจ้าบอกเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของบทบาทหน้าที่แต่มันคือเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าท่านประพฤติตามสิ่งที่เราสั่ง ท่านก็จะเป็น มิตรสหายของเรานะครับพี่น้องเราไม่จึงไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเพียงเพราะว่าโหเรากลัวพระเจ้าแต่แน่นอนว่าเรายำเกรงพระเจ้าเราเคารพพระเจ้าเรารู้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่สูงสุดแต่ในมุมที่เป็นมิตรสหายคือเราดำเนินชีวิตดำเนินตามสิ่งที่พระเจ้าบอกเพราะว่าเราเชื่อฟังพระเจ้าเราวางใจพระเจ้าผู้หวังดีกับเราผู้เป็นสหายเลิศของเรานะครับ ก็อยากจะหนุนน้ำใจนะครับพี่น้องในสองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อสิบสองบอกว่าเพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงต้องทนทุกข์ลำบากเช่นนี้แต่ข้าพเจ้าก็ไม่อับอาย เพราะว่า ข้าพเจ้ารู้จักพระองค์ที่ข้าพเจ้าเชื่อ อาจารย์เปาโลบอกว่าเผชิญทุกอย่างได้นะครับไม่รู้สึกอับอายไม่รู้สึกรู้สึกขาดแคลนอะไรเลยเพราะรู้จักพระเจ้าที่ท่านเชื่อท่านพูดต่อไปว่า ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าพระองค์สามารถรักษาสิ่งที่พระองค์ทรงมอบไว้กับข้าพเจ้าจนถึงวันพิพากษาได้พี่น้องครับ ให้เราตอบสนองกับพระเจ้าเป็นมิตรกับพระเจ้าโดยการเชื่อวางใจพระองค์รู้จักพระองค์ที่เราเชื่อวันนี้นะครับมีข้อแนะนำสามอย่างนะครับเมื่อเรารู้ว่าเราเป็นสหายของพระเจ้าได้ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่สมบูรณ์เนี่ยผ่านทางพระเยซูผู้ทรงรักเรามาตายไถ่บาปเราแล้วให้เราตอบสนองในการเป็นสหายของพระเจ้าโดยการอย่างไรนะครับประการแรกก็คือให้เราใช้เวลากับพระเจ้าจัดเวลาให้พระเจ้าอย่างเจาะจงจะทำให้มิตรภาพของเรากับพระเจ้าลึกซึ้งมากขึ้นอันที่สองก็คือให้เราให้คุณค่าในสิ่งที่พระเจ้าให้คุณค่ามีอะไรครับที่บางครั้งเรา ไม่ได้ใส่ใจสิ่งที่พระเจ้าใส่ใจเลยวันนี้นะครับให้เราคิดเรื่องนี้มากขึ้นแล้วเราจะพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างที่สามคือให้เราไว้วางใจพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าด้วยความวางใจในฐานะมิตรสหายผู้แนะนำสิ่งดีกับเรานะครับก็เชื่อว่าพี่น้องครับเมื่อเราดำเนินกับพระเจ้าเราจะได้พบ ความสุขขอให้เราได้พึ่งพาพระเยซูในทุกๆวันวันนี้นะครับขอบคุณพระเจ้าผมอยากจะให้เราได้อธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันครับพระเยซูทรงเป็นสหายเลิศของเรามีอะไรที่รบกวนจิตใจเรามีอะไรที่เราเผชิญอยู่บอกกับพระองค์ผู้เป็นสหายเลิศของเราได้ให้เราอธิษฐานร่วมกันนะครับ โอ้พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับ ความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักและสำแดงความรักของพระองค์กับเราขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระเยซูได้สิ้นพระชนม์เพื่อเราวันนี้นำเรากลับคืนดีกับพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าและ ขอให้เราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าโดยการไว้วางใจพระองค์โดยการเชื่อฟังพระองค์พระเจ้าโดยการเห็นคุณค่าในสิ่งที่พระองค์เห็นคุณค่าขอพระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์และพี่น้องในวันนี้ทุกคนด้วยพระเจ้าขอพระองค์ทรงให้ชีวิตของเรานั้นเรื่องนี้จะไม่เป็นเพียงความรู้แต่ชีวิตของเรานั้นจะดำเนินอย่างมิตรสหายของพระองค์ขอบคุณพระองค์ผู้ทรงเป็นพระสหายเลิศในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับสวัสดีครับ